สวัสดีทักทายจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีทักทายพี่น้องอีซี่สุขุมคนด้วยจ้า หลังจากที่บ่ได้พ้อกันโดนเนาะจ้า <laughs> โอ้ย เลี้ยงหลานบ่มีโอกาสได้ ได้ไปใส่เลยจ้ะบ่มีเลยโอกาสได้เฮ็ดคอนเทนต์เนาะจ้ะทุกคนจ้า เบิ่งพ่อใหญ่แต่งกิ่งลำไยให้ แต่งกิ่งต้นไม้ให้เนาะจ้ะเนาะพ่อใหญ่ก็ได้ ขยันขยัน ปุ่น ป่ายางนาเขาตัดหญ้าออกให้แปลนนะจ้ะปุ่น หญ้าหลายจ้ะหญ้าหญ้าลูซี่ นี่จ้ะเต็มเลยออนเอเลียอยู่หญ้าลูซี่ ว้าว baby Tiger schneiden oder was? ฮะ
Jeden Tag.
อือฮึ Gut. นี่ ค่อยตัดอีก อือฮึ ได้มีมาชมสวนจ้ะพี่น้อง ได้มาชมสวน มันก็ใหญ่แล้วได้จ้านี่ มองนี่ปลูกวางปีกลับมาจากต่างประเทศได้จ้าทุกคนจ้าประมาณ ฟื้นยาราแก้ว
Ja, mindestens.
ประมาณห้าปีเนี่ยมูนี่ มาตั้งแต่สวิตเนาะแล้วก็มาปลูกไว้จ้ะทุกคน นี่สมูทแวกเลยนี่เบบีนี่ เนี่ย
Ja, ja.
พี่ มูนี่ ได้ยินว่า ได้ยินว่าเห็ดออก สันเดทุกคนก็เลยมาจอบเบิง ปูนี่ก็ปลูกก่อนมูนี่โอ้ปลูกเลย เกือบสิบปีแล้วจ้าทุกคนเนี่ย Vielleicht Tiger ซัวมาคัน vielleicht Pilze Gewächs weißt du
Ja.
Pilze Gewächs ต่อต่อกินเอาโซ ออกกับบ่หลายเพราะฝนมันถึงช่วงไหนจ้ะทุกคนนี่นี่นี่ข้าวมอน ว้าว นี่ เห็ดละโงกเหลืองออกแล้วจ้ะทุกคน ได้เห็นแล้วจ้านี่จ้า เออออกสามดอก <laughs> พ่อก็จะบ่เก็บมันออกจ้านี่ ป่ะ
Das sind die Pilze, die da wachsen sollen.
Genau easy say good Pilze yes เดี๋ยวจ้าทุกคนจ๋าบรรยากาศก็ได้นะคะบรรยากาศหัวหน้า เออ เห็ดเกิด สามดอก บ่หลาย ทำนี่ก็ดีใจจ้ะพี่น้องเพราะว่า เขาบ่ได้อัน เอาเชื้อมาปลูกแม่จ้ะทุกคน นะคะ มันบานแล้ว มันบานแล้วนี่แค่สามดอกเหรอดอกตุ่มไม่มีเลยเหรอ โอ้ปีกายก็ออกสามดอกปีนี้ก็สิออกสามดอกนี่บ่ อากาศมันบ่ดีจ้ะทุกคนจ้ะพ่อใหญ่ กินข้าวฝ้าวแลนน้ำมาจ้ะทุกคนจ้ะ มาเบิ่งเห็ดจ้ะ แค่นี้ก็ดีใจแล้วจ้ะว่ามันเกิดเนาะเฮาปลูกไว้ยังนะเฮาปลูกไว้นี่จ้ะทุกคนรอหมูนี่ใหญ่ก่อนนี่นี่หมูนี่รอมันใหญ่ก่อน รอดูมันสิพากันเกิดบ่เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋านะคะ มื้อนี้ก็มาชมบรรยากาศซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าที่ได้กลับไปเบิ่งหลานเพราะว่า ฝากเขาเบิ่งให้ <laughs> แลนมาหน้าข้าวหนึ่งจ้ะทุกคนนะคะ โอ้ย ซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า เพิ่นบรรยากาศในสวนแถบหนึ่งนะจ๊ะเนาะอีกแถบหนึ่งก็กว้างจ้ะทุกคนจ้ะเพราะว่าสวน แปลงนี้สิบเอ็ดไร่สามงานเฮ้ยไม่ใช่สิบสามไร่สองงานเว่าผิดจ้ะทุกคนนะคะ นี่จ้า บรรยากาศ ยางบ่รอบหรอกจ้ะ <laughs> เมื่อยก่อนจ้ะ